I'll never forget this day.
อยู่กับผมคนเดิมนะครับ นี่หน่วยเกม Roblox กันอีกครั้งเลยนะครับนี่มาจากทำไมจะไม่มากับทางสร้างรังผึ้งกันนะครับ และชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะ เพลง เดี๋ยวปิดเพลงข้างในอ่ะ เดี๋ยวไปนะครับ เพลง ปิดยังไงเพลงอ่ะ ไม่มีอ่ะ สัก ซื้อเลยครับ เหมือนเนี่ยมากกว่าครับ นี่คือ Wall and Garden นะครับ หรือสำหรับเกมปลูกผัก รอให้ขึ้นก่อนนะครับ ถ้าอยากไม่มาเล่นเกม Roblox กับผมก็เข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อให้นะครับ และใครอยากมาใน messenger หรือ Facebook ก็เข้ามาได้ครับเบิกหวังพิมพ์ชื่อเหมือนกันนะครับ ผมมี Discord แล้วนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ ผมพิมพ์ชื่อเหมือนกันนะครับ ได้ใครอยากมาเล่นเกมไหมครับกับผมก็เข้ามาได้ครับ ผึ้ง โอ้ วันนี้เอง เอาไปขาย 15 บาท ผมก็วางนี้ครับผมเล่น วางนี้นะครับ เล่นเรื่อยๆครับตัวว่า ซื้อดอกไม้เพิ่มเติมนะครับ เอา เดลี่ เลซี่ อุ้ยของขวัญ โอ้ ได้ไปได้เพิ่ม กินเลยเพลงเหมือน Wall and Garden เลย เกมปลูกผัก นะครับ ว่าที่ไม่ผ่านไปแล้วข้างหินมาต่อ ผมไม่เข้าใจ ทำไมกัน โอ้ผึ้งสามกว่า อ่าฮะ ขอผึ้งกว่าดีหน่อยไม่ใช่ปืนผึ้งธรรมดานะ แล้ว อะไรกันนะกับผม อ๋อฮะ ขาย ดูได้นะครับ ก็รับชม โอ้ขึ้นด้วยเลยครับ วันนี้ผมมาเปิดกล่องนะ ถ้าจะให้ผมเปิดกล้องก็กดได้ด้วยนะครับ โอ้แพง ผึ้งสีเขียวมาอีกแล้วเหรอ ไม่ดีเลยผึ้ง เราอ่ะ ได้น้ำผึ้งเรียบร้อยครับก็ ขายเลย ปุ เกมเหมืองปลูกผักจริงๆนะ ก็เกมปลูกผักอะไร กระบะ เป็น ไม่มีเนินระบาด บอกก่อนนะไม่มีเนินระบาด ได้พื้นดีๆ เรื่องเกมมีเงินสักบาท โอ้ได้ผึ้งขาวมา โอเคตอนที่เราจัดการวันนี้ของเขาเล่นอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเล่นเกมว่าก่อนนะครับ โอ้ได้น้ำผึ้งมาเยอะ โอ้10 ลิตร ปลูกเลยโอ้โหใหญ่เกิน อ้าว อะไร คือไม่มีของสมบัติอะไรอ่ะ เกมดูได้มีเนิน บอกได้ไม่มีเนิน ถ้าอยากเติมก็ ดูของอื่นนู่นนะครับเขาไม่ อยากเติม คือ วันนี้เลยครับ โอเค โอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าอยากจะ อีกนั่นเล่นอีกนั่นเล่น อะไรดีๆหน้าพึ่ง อะไร เขียว สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าอยากกลับมาเล่นก่อนนะครับไปทราบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับของคำนะคะ6ไลค์ได้ผู้ติดตาม6คนเดี๋ยว7คนเดี๋ยวกลับมาครับคลิปเลยสดก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ